ถ้ามันมีอะไรที่จะทำให้อาร์เซนอลสะดุดไม่ได้แชมป์เนี่ยคืออะไร
เออ เออเออ
ผมก็ตอบทันทีเลยว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นคำตอบกว้างๆ
อืม อืม
แต่คุณลองไล่ดูดิ
อือหือ
สเปอร์
อืม
บาเยิร์น เชลซี
อืม
เบรนท์ฟอร์ด แอสตันวิลล่า
อืม
ทั้ง 5 เกมเนี่ยเล่นในช่วงเวลาประมาณสัก 10วัน
ที่มันเข้มข้นเหมือนนี้นะ
เตะทุกๆ 2 วันครึ่ง ไม่ใช่ 3 วันด้วย
อืม อืม
โดยประมาณ ถามว่าไม่มีผลได้ยังไง จากเกมที่เล่นกับบาเยิร์นคุณเสียซาลิบา
อืม
คุณเสียทรอสซา ไล่มาล่าสุดเดแคนไลท์ก่อนเกมกับวิลล่า เจ็บกับเบรนท์ฟอร์ด แต่ยังเล่นได้ทรอสซาหายเจ็บกลับมาเล่นกับวิลล่าและถูกเปลี่ยนออกอีก
ครับ
เพราะว่าร่างกายไม่สมบูรณ์
ลงมายิงแล้วก็โดนเปลี่ยนออกอีก
ใครจะบอกว่าอาการล้าไม่เกี่ยว ให้ย้อนกลับมาดู ผมก็เตือนแล้วว่ามันเป็นแบบนี้
นี่แค่แบบต้นเดือนธันวานะมันเริ่มเห็นสัญญาณแล้ว 5-6 นัดเล่นในระยะเวลา10 วันอะไรเงี้ยมันเห็นผลละมันเริ่ม
ผมลืมมอสเกล่าไปคน
เอาดูดิ
นั่นไง สุดท้ายเอาทิมเบอร์มาเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคาราฟิโอรี่แบนอีก สุดสัปดาห์นี้
อ่า
เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยคุณจะเล่นทุกๆ
อืม
3 วันด้วยผู้เล่นที่ดีที่สุด 11 ตัวเป็นไปไม่ได้เลยถามว่ามันเล่นได้ไหมมันไม่เจ็บเล่นได้
อืม อืม
เดแคนไลซ์เจ็บพัก 2-3 เดือนไหมไม่ใช่ แต่มาแล้ว เดี๋ยวขัด เดี๋ยวตึงอยู่เงี้ย
ถึงบอกว่าเพิ่งต้นธันวาเองนะ
ใช่
เดี๋ยวเกิดมันแบบไปถึงแบบที่หนักกว่านี้ มีนาเมษาเนี่ยมันไม่ขาลากเลยอ่ะ
คือสิ่งเหล่านี้นี่ขนาดคุณเตรียมขนาดทีมไว้แล้วนะ
ใช่ไงกำลังแบบเฮ้ยแต่ปีนี้นี่คือเตรียมตัวดีมากนะ 7-8 คนที่เซ็นเข้ามาใหม่มันคือแบบ
ใช่
อย่างที่เราคุยเฮ้ยตรงสเปคว่ะแบบนี้แหละขนาดทีมมันถึงจะมีคุณภาพเชิงลึกขึ้นใหญ่ขึ้นหมุนเวียนได้
คุณก็ไปไล่ดูดิ
อืม
ไอตัวที่เพิ่งมานี่แหละเจ็บ มอสเกล่า แล้วก็มาดูเอเก้ก็เพิ่งหายมา
อ่า
ถูกไหม
เยเคเรส
เยเคเลสเนี่ย ไอตัวที่มาก็เจ็บเห็นไหมไอตัวที่เจ็บอยู่แล้วสลับกันอยู่ก็มีอีก
อ่า
คือตั้งแต่ pre-season Arteta ก็บอกแล้วว่า <coughs> เขาเจอปัญหานี้ตั้งแต่ pre-season แล้ว
อืมอืม
เจ็บ 6-7 ตัวแล้วแม่งก็สลับกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้องบริหารจัดการให้ดี
อืม
ไม่เกี่ยวเลยว่าจะทิ้งแชมเปี้ยนลีกใครจะคิดยังไงก็เรื่องคุณแต่คุณต้องบริหารจัดการให้ดี
อืม ไม่ได้บอกว่าให้ทิ้งถ้วยใดถ้วยหนึ่งนะฮะแต่บอกว่าคำตอบที่บอกว่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือหมายความว่าโปรแกรมมันเข้มข้นมากๆ
ใช่ ใช่
โปรแกรมมันหนักมากๆต่อให้คุณเตรียมตัวในเรื่องของการเสริมทัพเพื่อคุณภาพเชิงลึกยอดเยี่ยมขึ้นเป็นการเตรียมตัวที่ถูกต้องครับแต่สุดท้ายคุณก็ต้องเจอปัญหาอยู่ดี
ใช่